โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> โดนพี่แซมแกล้ง <laughs> วันนี้ไม่อันนี้บอ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองนะคะวันนี้ ดาวเรืองไปโรงเรียนสาย เมื่อวานก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ได้ไปเจอพี่ฟ้าและดาวเรือง ทองพี่ทอง
เอาเรื่องมา
ไปแย่งใครอีกดูดู
เออ แย่งเขาอีก
ของเต้ยังอยู่เต็มเลยไปแย่งเขาทำไมฮะ ดูผู้สาวไม่อาบน้ำไปโรงเรียนวันนี้ตัวสกปรกจริงๆ
พี่ฟ้าไปโรงเรียนก่อนแล้วจะเป็นไงวะเนี่ย
แม่แอนนากำลังมารับอยู่ อาจจะไปเจอกันข้างทาง
ใครมารับนะ
แม่แอนนา
มารับดาวเรืองนะ
รับพี่ฟ้าวะเนาะ
รุ่นจริงบ่
อย่าไประทึกกลางทางด้วยดาวเรือง เข้าใจเปล่า
เอาระทึกแค่ดาวเรือง น้ำก็ไม่อาบด้วย
ไม่ต้องอาบหรอก รอด้วย
เอ้ย เอ้ย
ไป ไปดาวเรืองไปโรงเรียนไปเจอพี่ฟ้าแม่นาไปรับเรื่อง
ยังกลับคืนแล้ว
อ๋อ ก็ให้เจ้าไปรับ
โอ้ยทำไมหลายชื่อเนี่ย ดาวเรืองดาวโรยดาวไร
เดินเร็วดาวเรือง อย่ายิกซ้ายยิกขวานะจ๊ะ รีบๆเดินหน่อย กินหมดแล้วนี่ก็จ้ำเอาจ้ำเอาเลยบัดนี้
ไปกินที่โรงเรียนล่ะไปกินที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนมีกล้วย
เออเออเออ
โรงเรียนมีกล้วยนะ ดู
เออ
พี่แซมตั้งหลักแล้ว
ดูดูดูมันโดนพ่อมึงด่ามันจะว่ายังไง
โอ้โอ้ <laughs> โดนพี่แซมแกล้ง <laughs> วันนี้ไม่อันนี้บอ เจอเลยเซ็ต
วันนี้ไม่ได้ใส่ของไว้ดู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 ยกล้อใส่แล้ว เอาเลย ปีนคอกออกมาละเออ ปีนคอกออกมาโตไผโตมันเด้อ
<laughs>
เออมันก็เห็น เออ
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 <laughs>
อ๋อปีนคอกออกมาโตไผโตมัน
น้าดาเรือง บอกว่าเดินมาอยู่ดีก็มาทำใส่ข้าอีก ดูยังไม่หยุดอีก
ยังไม่ลงอีกเหรอ จะปีนคอกออกมาละสิ
ฮะ
โอ้ยพระได้กินเขา
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ ช้าๆหน่อย ดาวเรืองเดินตามไม่ทันแล้วไป ให้มันดี อะไรจะไปไหนอีก น้าดาวเรืองเดินจิ้ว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 จะไปเจอพี่ฟ้า เจอพี่ฟ้าจะเจอพี่ฟ้าจะเป็นยังไง ไหนพ่อหนอมอยู่ไหน นู่นพี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ฟ้าดาวเรืองมารับแล้วนะพี่ฟ้า ดาวเรืองมารับไปโรงเรียนแล้ว ริ้ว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 มาเลย เสียงร้องทักทายกัน วันนี้ไปโรงเรียนสายสาย นี่ไม่มีเสียงเลย เราไประทึกโรงเรียนหรือเปล่านะ ไม่มีใครกินหญ้าฟ้ากินหญ้ากินหญ้าเดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนแล้ว
มันสิยากยากตะกี้มันก็พอไปได้อยู่
มาแล้วมาแล้วสาวๆไปโรงเรียน
บาดมันติดอีหมอนี่อีหมอนี่ก็ติดเขาแห้งได้บาดนี่ เออถ้าอีหมอน้อยนี่ห้องอีหมอนั่นเป็นที่นึงเลยนั่น <laughs> เขาเป็นคักนั่น
ไปปะ ไปโรงเรียนดีกว่า
เขาบ่แม่นทางมันยางนี่มันสิบ่ไปหยังหมอนี่นี่ ก็บอกว่าตาพอสิออกมาแล้วกูสิไปหาไปแดดก่อนกูบอกยายแก๊ส ไปป้าไป
ไปฟ้า ไปโรงเรียนสิคะคุณ
ไป
ยืนอยู่อย่างนี้จะได้ไปเปล่าฮะ
เนาะขวางทางเขาไว้อยู่
ไปก่อนเลย สาวๆไปโรงเรียนแล้วสาวๆ
ดาวเรือง
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนกันนะจ๊ะ
เอาหมอนี่ไปหาบ้านแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มันนี่อยู่โรงเรียนจะระทึกไหมอยู่โรงเรียน สองสาวมาเรียนสาย มาแล้วมาแล้ว เนอะวันนี้ไม่มีเสียง ไม่มีใครต้อนรับเลย เงียบเงียบเงียบ ต่างคนต่างกิน ไม่มีใคร ร้องอะไรวันนี้
เกิดมากกะย่านอุบาทอุบายเว้ย
<laughs> กลัวเนาะพี่ฟ้า นิ่งสงบจริงๆวันนี้ ไม่มีใครกรี๊ดกราดเลยวันนี้ ดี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  นี่ เขามาโรงเรียนกันหมดแล้ว แม่นาอยู่โน่นแม่นา เดี๋ยวเราขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพี่ทองคำน้องดาวเรืองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย